ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เนื่องในมหามงคลสมัยวันเฉลิมพระชนมพรรษาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 ข้าพุทธเจ้านายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยคณะข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจพ่อค้าและประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและอานุภาพแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระเดชานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราชอีกทั้งพระบารมีแห่งพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดอภิบาลประทานพรให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญปราศจากโรคาพยันตรายทั้งปวงพระพลานามัยสมบูรณ์อยู่เป็นนิจสถิตเสถียรจำเริญจำรัดด้วยพระเกียรติคุณแทรกซ้อนสดุดีขจรไกลพระชนมพรรษายิ่งยืนนานทรงเป็นมิ่งขวัญดวงพระประทีปปกเกล้าคุ้มเกศเหล่าประสบนิกรตลอดจิรัติการเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ